สวัสดีครับ สวัสดีชาว G Member ทุกคนนะครับ ผม Ritz เดอะสตาร์นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็นี่ครับมีคนส่งคำถามนะครับมาถาม Ritz นะครับเยอะแยะมากมายเลย ว่าอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะครับ ก็เลยจะมาตอบคำถามนะครับ เพื่อให้หายข้อสงสัยกันนะครับ
ให้ดอกไม้หาเรื่องไปเจอไม่เคยเว้นวัน คำพูดทุกคำเลือกสรรให้เธอรู้สึกดี โทรถามมันเหนื่อยไหมเธอชอบอะไรหามาให้ทันที ทำเรื่องที่เขาว่าผู้หญิงจะมีใจ
เริ่มคำถามแรกเลยคำถามแรกถามว่าอยากถาม Ritz ว่าถ้ามีคนออกตังค์ให้ไปทำศัลยกรรมเพิ่มความสูง Ritz จะไปหรือเปล่านะ คำถามแรกมาก็โดนเรื่องความสูงเลยก็ตอบเลยนะครับว่าไม่ไปนะครับไม่ไปนะครับก็ถ้าเกิด Ritz ไปทำนะครับก็คงไม่มีฉายาของ Ritz ในวันนี้แล้วครับ
ไอตัวเล็กไอเตี้ยไออะไรทั้งหลายแหล่
ที่เป็น Ritz อยู่ในวันนี้นะครับก็คงเอาแบบสั้นๆกระทัดรัดอย่างนี้แหละดีแล้วนะ แล้ว Ritz หยุดเรียน1ปีเนี่ยแสดงว่ายังเรียนแพทย์ต่อใช่หรือไม่ก็คือ Ritz นะครับคือหลายๆคนจะเข้าใจว่า Ritz เนี่ย ลาออกจากคณะแพทย์ไปแล้วตามจริงไม่ใช่คือ Ritz แค่ drop เรียนไว้ก่อน drop เรียนก็คือพักการเรียนไว้ก่อนครับ1ปีก็คือขอมาทำงานตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็แสดงว่ายังเรียนแพทย์อยู่หรือเปล่าก็แสดงว่าตอนนี้ก็คือยังคงสภาพการเป็นนักศึกษาแพทย์ไปอยู่นะครับยังไม่ได้ลาออกจากแพทย์นะครับอย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะครับ พี่ Ritz กลัวผีแล้วเรียนหมอทำไมคะ ตรงนี้ก็ไม่ทราบนะครับเพราะว่าเวลาเรียนหมอเนี่ยปกติผีไม่ได้มาเรียนด้วยกับเรานะก็คือเรานั่งเรียนกับอาจารย์นั่งเรียนกับเพื่อนๆไม่มีผีมาเรียนด้วยนะครับก็ผีก็คงไม่เกี่ยวนะครับเกี่ยวกับไม่เกี่ยวกับเรื่องที่ทำให้เรียนหรือไม่เรียนหมอนะครับถ้าสมมุติว่าผีหน้าเหมือนพี่โตโน่พี่ Ritz จะยังกลัวผีอยู่ไหมคะก็ต้องตอบว่ายังกลัวครับเพราะว่าผีก็คือผีอยู่วันยังค่ำครับผีไม่มีหล่อผีไม่มีสวยผีไม่มีหน้าตาดีครับมันถ้ามันแร่ออกมาเมื่อไหร่แล้วก็พร้อมที่จะกลัวเมื่อนั้นครับ
Now we're about to take it down for y'all, man.
ถ้าสมมติพี่ Ritz อายุสัก70จะทำอะไรต่อไปอะคะ ก็ถ้าอายุสัก70แล้วก็ยังอยากอยู่ในวงการบันเทิงต่อครับยังอยาก ร้องเพลงยังอยากแสดงละครอยู่แล้วก็ถ้าได้มีโอกาสได้แสดงละครก็อยากแสดงเป็น บทคุณพ่อของน้องๆเดอะสตาร์รุ่นที่60กว่าๆนะครับก็ถ้าได้เป็นบทนั้นก็คงดีนะครับขอให้มีเดอะสตาร์ถึงรุ่น60กว่าๆเลยนะครับ เราทราบมาว่าบี้เป็นไอดอลของ Ritz อยากทราบความรู้สึกของ Ritz ที่มีต่อบี้ก่อนเข้าวงการและตอนนี้ Ritz ได้มีโอกาสพบเจอและได้ร่วมงานกับบี้ความรู้สึกแตกต่างกันอย่างไรคะก็ตอนแรกนะครับก่อนที่เข้าวงการเนี่ยคือยังไม่เคยเจอพี่บี้เลยเจอแต่ในทีวีอะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่าพี่บี้ก็คงเป็นคนแบบ สนุกสนานอะไรเงี้ยเป็นคนสนุกสนานเป็นคนคือเหมือนทุกอย่างที่เราเห็นในทีวีเลยครับคือก่อนเข้าก็คือ เหมือนกับว่าเราก็ มองเขาว่าเขาเป็นเหมือนดาราคนหนึ่งซึ่งดังมากๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็มองภาพเขาไว้ว่าเขาจะหยิ่งไหมน่าเขา จะสนุกเหมือนในทีวีไหมน่าอะไรประมาณนี้ครับแต่ว่าพอมาเจอตัวจริงปุ๊บเขาก็เป็นแบบที่เราเจอในทีวีเลยเขาเป็นคนสนุกสนานเขาเป็นคนร่าเริงเขาเป็นคนนิสัยดีตลกเฮฮาแล้วก็ที่สำคัญคือไม่หยิ่งแล้วก็ไม่ได้มาแบบแบ่งชั้นวรรณะว่าเนี่ย Ritz เป็นเดอะสตาร์6นะเป็นรุ่นน้องนะแล้วแบบเข้ามาใหม่ต้องทำตัวเคารพต้องอย่ามานู่นนี่นั่นกับพี่นะเขาไม่ได้ทำตัวอย่างนั้นคือพี่บี้ดีมากๆเลยครับ ฝากถาม Ritz ว่าเล่นละครกับพี่โตโน่รู้สึกขัดใจไหมที่ต้องเล่นบทที่ไม่ถูกกันก็อยากจะบอกทุกๆคนไปเลยนะครับว่าณปัจจุบันนี้นะครับ Ritz กับพี่โตโน่ก็ไม่ได้พูดดีต่อกันตลอดเวลานะครับก็คือตอนนี้ก็คือชีวิตจริงก็คือเป็นคู่กัดกันอยู่แล้วเป็นคู่กัดกันก็คือจะ พูดเรียกว่าอะไรครับเล่นๆกันว่ากันไปว่ากันมาพี่โตโน่ก็ว่า Ritz มาไอ้สูงชะลูดอะไรประชด Ritz มาบ้างแหละ Ritz ก็จะมีพูดใส่กับคืนไปบ้างอะไรเงี้ยคือเป็นชีวิตประจำวันของเราเงี้ยก็คือได้เล่นบทเป็นเหมือนเป็นคู่กัดกันเหมือนเป็นขัดแย้งกันอะไรเงี้ย Ritz ก็เลยว่า ก็ เป็นเหมือนจำลองชีวิตประจำวันมาให้เล่นในซิทคอมเรื่องนัดกับนัดเลยนะ อยากถามว่าวันเกิดปีนี้หมอ Ritz อยากได้อะไรมากที่สุด ก็อยากได้อะไรมากที่สุดปีนี้นะครับก็คงอยากได้ อยากให้คือตอนนี้ก็จะได้ยินข่าวว่าแฟนคลับนะครับก็เริ่มมี แบ่งพรรคแบ่งพวกอะไรเงี้ยก็คือถ้าเกิดเป็นไปได้ก็คืออยากให้ปีนี้นะครับถ้าเป็นวันเกิด Ritz ปีนี้ก็คืออยากให้ทุกคนรักกันนะครับไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับของ Ritz รักกันเองในกลุ่มหรือว่าแฟนคลับ Ritz แฟนคลับกันแฟนคลับพี่โตโน่แฟนคลับเซนแฟนคลับเกรซอะไรเงี้ยอยากให้รักกันทุกคนอยากให้ทุกคนมาเชียร์เป็นรายการ The Star 6 เพราะว่าพวกเราเกิดมาจากรายการ The Star 6 ด้วยกันก็อยากให้รักกันไว้ทุกคนทุกกลุ่มเลยนะครับ ถ้า Ritz ถ้าไม่ใช่ชื่อ Ritz ให้พี่ Ritz ตั้งชื่ออักษรลอลิงอยากชื่ออะไรเอ่ยก็อันนี้คือ Ritz ไม่ต้องตั้งเองเลยคือมีเพื่อนเคยตั้งมาให้ Ritz ครับก็คือว่าพี่ชาย Ritz กับน้องชาย Ritz เนี่ยชื่อเล้งกับล็อกแล้วเพื่อนก็เลยถามเอ๊ะทำไมพี่กับน้องเนี่ยเป็นลอลิงกันหมดเลยแล้วทำไม Ritz ยังเป็นรอเรืออยู่คนเดียวเพื่อนก็เลยตั้งชื่อลอลิงให้ Ritz เลยจะได้เหมือนกับพี่กับน้องชื่อว่าแลนครับสระแอลอลิงนอหนูชื่อว่าแลนซึ่งแปลว่า ตัวเงินตัวทองว่าวรนุชนั่นเองนะครับเพื่อน Ritz ก็ เนี่ยนะครับตั้งให้ Ritz ได้เหมาะสมกับความเป็นตัว Ritz ดีก็ไม่ว่าอะไรขำๆกันไป ถ้าเดอะสตาร์ไม่คว้าดาวแล้วหนูหนูว่าจะคว้าอะไรดีครับก็ถ้าเดอะสตาร์ไม่ คว้าดาวนะครับ Ritz ก็คิดว่าควรจะเป็น ถ้าเดอะสตาร์ไม่คว้าดาว Ritz คิดว่า ควรจะคว้ารักเตาเขารักตัว นี่แหละครับก็คือคำถามทั้งหมดนะครับที่ Ritz ถูกถามมานะครับก็ตอบไขข้อสงสัยทุกคนไปแล้วนะครับก็ขำๆเฮฮากันไปนะครับอยากจะฝากถึงแฟนๆนะครับที่ตั้งคำถามมานะครับก็คือคำถามเนี่ย สนุกมากเลยแล้วก็กวนๆดี Ritz ชอบแบบนี้แหละชอบก็คือนี่ก็คือหลายๆคนก็อาจจะมีข้อสงสัยแบบเกี่ยวกับตัว Ritz หรือว่าเกี่ยวกับเพื่อนๆที่อยู่รอบๆข้าง Ritz นะครับก็อย่างเงี้ยครับถามกันเข้ามาได้เลยก็คือถ้าเป็นไปได้ก็คือมีโอกาสก็คือจะเอามาตอบให้เพื่อนๆได้หายสงสัยแล้วก็ให้ได้ฟังกันอย่างทุกอย่างทุกข้ออย่างเงี้ยแหละนะครับเอาเป็นว่า ครั้งหน้าก็ถามกันมาเยอะๆอีกนะครับนี่ก็อยากตอบให้เพื่อนๆได้ฟังกันทุกคนเหมือนกันนะครับขอบคุณมากครับ
จะต้องทำยังไงให้เธอมารักถามเธอจริงๆช่วยตอบได้ไหม
ถ้าผมสามารถเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับคนที่เขาติดตามหรือว่าคนที่เขาชื่นชอบผมได้มันคงจะเป็นสิ่งที่ดีมากแล้วครับสำหรับชีวิตชีวิตหนึ่งที่ผมมีโอกาสได้เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับคนในสังคมครับ แล้วก็เรื่องหนึ่งที่ถามว่าผมชอบผู้หญิงหรือผู้ชายนะครับ
มันไม่ใช่รักในนิยาย คอยเตือนตัวเองเข้าไว้ให้รับความจริงถ้ามันต้องสิ้นสุดทุกสิ่ง